สวัสดีค่ะ โรงเรียนอนุบาลวัดนางนองภูมิใจนำเสนอคลังสื่อปฐมวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่คลังสื่อปฐมวัย Anywhere Anytime ที่จะทำให้ทุกๆท่านได้เรียนรู้ในทุกๆที่ ทุกเวลากับโรงเรียนอนุบาลวัดนางนองค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้มาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยสัตว์น่ารัก เรื่องการประดิษฐ์แมงกระพรุนจากถ้วยกระดาษค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูมีแผนการจัดประสบการณ์ศิลปะสร้างสรรค์ ทุกๆท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อสามารถนำแผนการเรียนรู้ไปปรับประยุกต์ใช้กับโรงเรียนของท่านได้เลยค่ะ และมีสื่อการสอนที่ใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง สื่อวัสดุในการประดิษฐ์แมงกระพรุน สอง ขั้นตอนการทำแมงกระพรุนด้วยถ้วยกระดาษค่ะ โดยหลังการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ทุกท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code แบบบันทึกหลังการจัดประสบการณ์ เพื่อนำไปบันทึก สังเกตผู้เรียนหลังการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ได้เลยค่ะประดิษฐ์แมงกระพรุนจากถ้วยกระดาษ สื่อวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะมาทำแมงกระพรุนด้วยถ้วยกระดาษ มีดังนี้ค่ะค่ะเด็กๆ ขั้นแรกนะคะ เราก็เตรียมถ้วยกระดาษขึ้นมาค่ะ คุณครูกวางนะคะ ก็จะใช้เป็นถ้วยกระดาษนะคะ จากกระดาษชานอ้อยค่ะ หาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ เมื่อเตรียมมาแล้วนะคะ จากนั้นเตรียมสีน้ำขึ้นมาเลยค่ะ สีน้ำแล้วแต่ที่เด็กๆจะชอบเลยนะคะ หากใครชอบสีแดงก็ใช้สีแดง หากใครชอบสีชมพูหรือสีฟ้าเด็กๆก็สามารถ เลือกแล้วก็ผสมสีได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูกวางจะใช้เป็นสีเหลืองค่ะ และ สีม่วงนั่นเองค่ะ ครูกวางจะทำเป็นลวดลายให้เขานะคะ โดยการทำเป็น จุดๆให้เขาก่อนค่ะ ค่ะ เมื่อเราทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวางทิ้งไว้ค่ะ ให้มันแห้งก่อน จากนั้นค่ะ เรามาทำริบบิ้นกันค่ะเด็กๆ เด็กๆเตรียมริบบิ้นมาเลยนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นพลาสติกแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆวัดค่ะ โดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ ในการวัด ความยาวค่ะ จะอยู่ที่ สี่สิบนิ้วนะคะ เพื่อให้หางของแมลงแมงกระพรุนของเราเนี่ยมีความสวยงามนะคะ แล้วก็เด้งดึงเด้งดึงนั่นเองค่ะ วัดเลยนะคะ สิบแล้วค่ะ เราจะใช้ความยาว สี่สิบ นิ้วเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ใช้กรรไกรตัดไปได้เลยค่ะ ตรงที่เราจุด ทำแบบนี้นะคะ เด็กๆ ด้วยกัน สี่เส้นค่ะ นะคะ เมื่อเราทำแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เด็กๆ แล้วเราจุดกึ่งกลางไว้ด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้ติดกาวสองหน้าค่ะ อ่า นี่นะคะ เราได้ทั้งหมด สี่เส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำทั้งสี่เส้นเนี่ยมาติดกาวสองหน้าเข้าด้วยกันค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เราก็หาจุดที่เราได้มาร์กไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้กาวสองหน้าบางค่ะ นะคะ แล้วก็แปะลงตรงกลางที่เราจุดไว้นั่นเองค่ะ แล้วค่อยๆลอกเทปออกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็นำเส้นที่สองค่ะ โดยติดสลับสีกันเลยนะคะ มาติดไขว้กันแบบนี้ค่ะ อ่า จากนั้นใช้กาวสองหน้าติดเช่นเดิมค่ะ ติดไปเลยค่ะแบบนี้ ปึ๊บ แล้วค่อยๆลอกกาวออกแบบนี้ค่ะ จากนั้นติดเส้นที่สามลงไปเลยค่ะ นี่เราจะติดไขว้แบบนี้นะคะ เด็กๆเราจะไม่ติดทับนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดกาวสองหน้าเช่นเดียวกันค่ะ ปึ๊บ แล้วค่อยๆลอกกาวออกค่ะ จากนั้นค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ เราหาจุดกึ่งกลางแล้วมาติดได้เลยนะคะ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ หางปลา อ่า หางแมงกระพรุนของเราค่ะ แบบนี้ค่ะ หากมันยังไม่เป็นเกลียวนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยในการทำเกลียวนะคะ นั่นก็คือใช้ไม้บรรทัดเหล็กก็ได้นะคะ ในการทำเกลียวนะคะ ให้จับหางปลายแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆรูดมัน แบบนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้เขาก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ให้ได้เลยนะคะ ทำไปจนครบทุกเส้นเลยค่ะ หรือใครจะทำแค่สีเว้นสีก็สวยนะคะ คุณครูกวางก็จะเลือกทำแค่สีชมพูค่ะ เมื่อสีแห้งแล้วนะคะ เราก็เตรียมไม้แหลมมาค่ะ เพื่อมาเจาะรูตรงกลางนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆควรให้ผู้ปกครองที่บ้านช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าค่อนข้างอันตรายมากๆเลยค่ะนะคะ ให้เด็กๆดูตรงกลางนะคะ ใครไม่แม่นก็อาจจะใช้ปากกานะคะ จุดเอาไว้ก่อนแบบนี้ค่ะ อ่า พอจุดแล้วเราก็ใช้ไม้แหลมค่ะ จิ้มลงไปได้เลย เจาะได้แล้วนะคะ ปึ๊บนะคะ เราก็จะมาทำเชือกเอาไว้ห้อยกันค่ะ เตรียมเชือกมาได้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ตัดเชือกค่ะ ให้เด็กๆกะเอาได้เลยนะคะ ว่าเอาความยาวเท่าไหร่นะคะ เมื่อได้เชือกแล้วค่ะ ให้เราทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็มัดเป็นปมไว้ค่ะ เราจะทำแบบนี้เพื่อเอาไว้แขวนนะคะ เจ้าแมงกะพรุนของเราค่ะ อ่า เราจะมัดเป็นปมไว้แบบนี้นะคะ ที่มันเป็นเกินออกมาแบบนี้เราก็ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นค่ะ รูที่เราเจาะไว้ค่ะ เด็กๆ เราก็นำเชือกนะคะ มาร้อยใส่ตรงนี้ค่ะ นะคะ มันเอาเข้าไม่ได้เราก็ใช้ไม้แหลมอันเดิมนะคะ ในการยัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเด็กๆ ปมที่เรามัดไว้มันก็จะติดรูตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เราจะนำริบบิ้นที่เราตัดไว้นะคะ นี่ มาติดลงข้างในตรงนี้ค่ะ ติดลงแบบนี้ ซึ่งเราจะใช้กาวสองหน้าหนานะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ ให้เด็กๆตัดมาแบบนี้ค่ะ และนำมาติดไว้เลยแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่อยๆเลือกลอกออกนะคะ แล้วเราก็นำไปติดนะคะ ข้างในแมงกะพรุนของเราแบบนี้เลยค่ะอ่า นี่ค่ะ เราก็จะได้แมงกะพรุนของเราแล้วค่ะ แต่แมงกะพรุนของเรายังไม่มีลูกตาของเราเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ตาดุกดิกให้เขาดีกว่า นี่ค่ะ เราก็เตรียมลูกตาพลาสติกนะคะ หรือตาดุกดิกของเราไว้นั่นเองค่ะ ติดยังไงให้อยู่นะคะ เราก็จะใช้กาวสองหน้าหนานะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราติดเจ้าหางแมงกะพรุนใช้ตัวนี้เลยค่ะ นะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วติดไว้ข้างหลังตาแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ และค่อยๆลอกออกค่ะอืม ติดไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ เหลืออีกหนึ่งข้างค่ะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าแมงกะพรุนของเราเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำได้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆทำแล้วนะคะ ก็สามารถนำเจ้าแมงกะพรุนที่เด็กๆได้ประดิษฐ์มันขึ้นมาเนี่ย สามารถนำไปแขวนตกแต่งห้องเรียนหรือว่าตกแต่งที่บ้านได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกวางก็ต้องลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย